ฉากที่สำคัญคือการปะทะคารมกันครั้งแรก ระหว่างพระเอกกับโซเครติส พระเอกของเราเนี่ยเขายังไม่เข้าใจคำว่า feeling เหมือนเราตอนเด็กๆตอนหนุ่มๆสาวเนาะในหัวเรามีแต่ติ้ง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 เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจริงๆแล้ว body ของเราและใจของเรามันก็มีความคิดของมันเองเขาเรียกว่าปัญญาสามฐานฐานคิดฐานใจฐานกายแต่หลายคนบนโลก รู้แต่ฐานคิดเอาแต่คิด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 โซเครติสเขาเลยพยายามถามพระเอกว่าเข้าใจความรู้สึกไหมไอ้ feeling ไหมไอ้ฐานที่สองเนี่ยบ้านที่สองเนี่ยบ้านหนึ่งบ้านความคิดเนี่ยคุณใช้มาเยอะแล้วแต่บ้านที่สองเนี่ยคุณรู้มันหรือยังไอ้คำว่า know เนี่ยเขาเล่นคำภาพยนตร์เรื่องนี้เล่นคำมาก know ตัวเนี้ย know ที่ความคิด หรือ know ที่ใจรู้ที่ความคิดหรือรู้ที่ใจไอ้ know ตัวเนี้ยมันอาจจะหมายถึงตัวสติก็ได้เราลองถามตัวเราเองนะครับว่าวันนี้เราเคยเห็นความรู้สึกเราเองไหมหลายคนนะฮะจบมาทางวิศวะจบมาทางสายวิทยาศาสตร์ในหัวเนี่ยมีแต่ thinking แค่ถามว่ารู้สึกยังไงก็ตอบไม่ได้แล้วตอบเป็น thinking หมดเลยรู้สึกยังไงบ้างไม่อร่อยไม่ชอบอันนี้เป็น thinking แต่ความรู้สึกที่มีความสุขไหมเศร้าไหมยินดีไหมหา feeling ไม่เจอ มันก็เลยไม่รู้ภาพยนตร์เรื่องนี้เขาก็เตือนว่าต่อให้คุณเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์ได้รับรางวัลอะไรใหญ่โตมากมายมันก็แค่บ้านหนึ่งเท่านั้นเองคือความคิดบ้านสองนี่นะครับจะมีสุขหรือจะมีทุกข์จะหลุดพ้นเข้านิพพานหรือเปล่าเนี่ยความสำคัญอยู่ที่บ้านสองคือบ้านของ feeling บ้านของใจซึ่งพระเอกยังหาไม่เจอในตอนนี้นะครับ